แบบฝึกหัด 3.10 โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ แก้โจทย์ปัญหานะคะ 1.1 ฉันมีขนม 8 ชิ้นให้เพื่อนกินไป 5 ชิ้น ฉันเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ โจทย์ถาม ฉันเหลือขนมกี่ชิ้น โจทย์บอก ฉันมีขนม 8 ชิ้น ให้เพื่อนกินไป 5 ชิ้น เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 8 ลบ 5 นะคะ คำตอบฉันเหลือขนม 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 นะคะ ต่อไป 1.2 นะคะ หนังสือเล่ม 1 มี 10 หน้า อ่านไปแล้ว 8 หน้า ยังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้า โจทย์ถามนะคะ ยัง ไม่ ได้ อ่าน อีก กี่หน้านะคะ โจทย์บอกนะคะ หนังสือเล่ม 1 มี 10 หน้า อ่านไปแล้ว 8 หน้านะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้ 10 ลบ 8 นะคะ คำตอบยังไม่ได้อ่านอีกนะคะ 10 ลบ 8 ก็จะเหลือ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบนะคะ 2.1 คุณแม่ซื้อขนมมา 5 ชิ้น คุณพ่อกินไป 4 ชิ้น เหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 5 ลบ 4 นะคะ 5 ลบ 4 ก็จะเหลือ 1 นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นเหลือขนม 1 ชิ้นนะคะ ต่อไป 2.2 นะคะ พ่อค้ามีลูกโป่ง 10 ลูก ขายไป 8 ลูก พ่อค้าเหลือลูกโป่งกี่ลูก ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเป็น 10 ลบ 8 นะคะ คำตอบพ่อค้าเหลือลูกโป่ง 10 ลบ 8 เหลือ 2 นะคะ ต่อไป 2.3 นะคะ พ่อมีปลาหางนกยูงและปลาสอดทั้งหมด 9 ตัว เป็นปลาหางนกยูง 6 ตัว เป็นปลาสอดกี่ตัวนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็จะได้ 9 ลบ 6 นะคะ ตอบเป็นปลาสอด 9 ลบ 6 เหลือ 3 นะคะ ต่อไป 2.4 นะคะ ใบบัวมีห่วงยางสีเหลืองและสีแดง 10 ห่วง เป็นห่วงยางสีเหลือง 3 ห่วง เป็นห่วงยางสีแดงกี่ห่วง ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะได้ 10 ลบ 3 นะคะ ตอบเป็นห่วงยางสีแดงนะคะ10ลบ3เหลือ7นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะแก้โจทย์ปัญหานะคะ 3.1 น้ำผลไม้กล่องหนึ่งมีน้ำองุ่นและน้ำส้ม10กระป๋องเป็นน้ำองุ่น5กระป๋องเป็นน้ำส้มกี่กระป๋องนะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น10ลบ5นะคะ คำตอบนะคะก็จะเป็นน้ำส้ม10ลบ5ก็จะเหลือ5นะคะต่อไป 3.2 นะคะ นิดทอยลูกเต๋าได้6แต้มพลอยทอยลูกเต๋าได้2แต้มนิดได้แต้มมากกว่าพลอยกี่แต้มประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น6ลบ2นะคะ คำตอบนิดได้แต้มมากกว่าพลอยก็จะเป็น6ลบ2เหลือ4นะคะ ต่อไป 3.3 นะคะติ๋มมีลูกแก้ว2ลูกบอยมีลูกแก้ว7ลูกติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่าบอยกี่ลูกประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้7ลบ2นะคะ คำตอบติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่าบอย7ลบ2ก็จะเหลือ5นะคะ ต่อไป 3.4 นะคะแก้วตามีป๋องแปงขนาดใหญ่10อันขนาดเล็ก5อันแก้วตามีป๋องแปงขนาดเล็กน้อยกว่าขนาดใหญ่กี่อันเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น10ลบ5นะคะ คำตอบแก้วตามีป๋องแปงขนาดเล็กน้อยกว่าขนาดใหญ่10ลบ5ก็จะเหลือ5นะคะ